ขั้นตอนที่ 16 เนี่ยเป็นขั้นตอนของการผ่อนชำระภาษี มีแนวทางการดำเนินการดังนี้ 16.1 ผู้มีหน้าที่เสียภาษีอาจจะขอผ่อนชำระเป็นงวดได้ โดยเงินภาษีขั้นต่ำที่จะมีสิทธิ์ในการผ่อนชำระเนี่ยจะมีจำนวนตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปนะครับถ้าต่ำกว่านี้เนี่ยผ่อนชำระไม่ได้ 3,000 บาทขึ้นไปเป็นขั้นต่ำ โดยผ่อนชำระได้เป็น 3 งวด งวดละเท่าๆกันก็ได้นะครับ โดยงวดที่1เนี่ยในเดือนมิถุนายน 68 หรือภายในกำหนดเวลาที่ผู้บริหารท้องถิ่นได้ขยายออกไปนะครับกำหนดระยะเวลาเป็นเดือนนะครับ งวดที่2เนี่ยในเดือนกรกฎาคม 68 และก็งวดที่ 3 สิงหาคม 68 หรือในระยะเวลาที่ขยายออกไปตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ในเรื่องขยายกำหนดเวลาดำเนินการตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พ.ศ. 2562 เฉพาะกรณีที่ผู้เสียภาษีได้รับแบบแจ้งการประเมินภาษี เมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาชำระภาษี เพราะพฤติการอันหนึ่งอันใด ซึ่งมิใช่ความผิดของผู้เสียภาษีลงวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 ต่อมา 16.2 หากผู้เสียภาษีไม่ชำระภาษีตามระยะเวลาที่กำหนดเอาไว้ในการผ่อนชำระ ก็ให้หมดสิทธิ์ที่จะผ่อนชำระ และต้องเสียเบี้ยปรับและเงินเพิ่มอีก1% ต่อเดือน ของจำนวนภาษีที่ค้างชำระ เศษของเดือนเนี่ยก็ให้นับเป็น 1 เดือน โดยให้เริ่มนับตั้งแต่วันที่ผิดนัดการชำระ จนถึงวันที่มีการชำระภาษี แต่ไม่ให้เกินกว่าจำนวนภาษีที่ต้องชำระนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือในขั้นตอนการผ่อนชำระภาษีนะครับ